ล็อกดาวน์ก่อนเลย รูร้อยเชือกเนี่ยก็จะเป็นรูร้อยเชือกแบบปกติเลย แค่มันเป็นผ้าคาดมาเฉยๆเนาะ
My dreams come true.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ที ที Basketball Shoe Review นะครับอ่ะวันนี้ก็มาพบกับตัวรองเท้า Converse เนาะที่เชกิลเจสเนี่ยได้ใส่มาโดยตลอดเลยเนาะสำหรับการแข่งขัน เอ็น บี เอ ก็คือตัวนี้เลย Converse บี บี เอ้ย Converse All Star บี บี อ่า Trilliant CX เนาะซึ่งตัวของ Converse เองเนี่ยชอบใช้โฟม CX แล้วเนาะตอนนี้ก็คือโฟมมันทำออกมาได้ดีละ แล้วก็เชียร์ได้ใส่บ่อยมากคู่นี้ performance ของรองเท้าบาสคู่นี้จะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ในส่วนแรกของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ traction หรือว่าระบบยึดเกาะของเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งระบบยึดเกาะของเท้าคู่นี้เนี่ยจะเป็นลาย multi direction pattern นะครับอ่าก็จะเป็นลายประมาณนี้เลย ซึ่งลายแบบนี้มันจะมีความหนึบมากๆเนาะสำหรับ Converse ที่ทำมา ซึ่งลายวงกลมวงกลมแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันหนึบมาก แต่เขาเสริมตัว herringbone มาให้ตรงนี้ด้วย ซึ่งตัว Trilliant CX เนี่ยมันเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะตรงนี้ ปกติ Converse ก็จะเป็นลายโค้งๆกลมๆตลอดเนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของ traction เนี่ยมีความอมฝุ่นเล็กน้อย ไม่ได้อมมากเลยเนาะแทบไม่ต้องปาดฝุ่นเลยอ่าแล้วก็ความคงทนถือว่าทำออกมาได้เยี่ยมเลย อันนี้คือผมใส่มาแล้วประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เนาะอ่าก็จะเห็นได้ว่าตัวของ damage ไม่ค่อยมีเลย แสดงว่า traction ของคู่นี้สามารถเล่นได้ทั้ง indoor และ outdoor มีความคงทนสูงเนาะ เพราะฉะนั้นผมให้คะแนน traction อยู่ที่ ห้าเต็มห้าครับผม ในส่วนที่ สอง ของการรีวิวนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ cushion เนาะ หรือว่าระบบรองรับแรงกระแทกของรองเท้า Converse คู่นี้เนาะ ซึ่ง Converse All Star บี บี Trilliant CX เนาะ เขาจะใช้เป็น CX Foam เนาะ ซึ่งเขาระบุอยู่ข้างหลังแล้วว่า ตัวนี้เป็นโฟม CX และบวกผนวกกับ Zoom Air เนาะ ซึ่ง Zoom Air เนี่ยก็จะเหมือนกับรองเท้า Nike ทั่วๆไปเนาะ ก็จะเป็นแบบ Ja Morant Budget Shoe ต่างๆเนาะที่ Nike ได้ใส่ โดยขนาดของซูมก็จะประมาณ สอง นิ้วของผมเนาะ ก็ประมาณนี้เลย ซึ่งรองเท้าคู่นี้ตำแหน่งการวางซูมเนี่ยมันวางได้ค่อนข้างดีเนาะ จะอยู่บริเวณที่เราออกแรงกระชากออกแรงกระโดดพอดี ทำให้รองเท้าคู่นี้มันมีทั้งความนุ่มความเด้งที่ลงตัวมากๆเลยสำหรับผมเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า <coughs> การวางซูมในรูปแบบเนี้ยมันถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว โดย cushion แบบเนี้ยมันเหมาะกับสไตล์ไหนหรือว่าตำแหน่งไหนบ้างเนาะ ผมคิดว่าการออกแบบดีไซน์ cushion แบบเนี้ยมันเหมาะกับพวกการ์ดสาย cross สายวิ่ง แล้วก็เอาไปจ้ำยิงเนาะแบบ stop ยิงอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีความหนึบจาก traction เนาะแล้วก็ความนุ่มเด้งจาก cushion น่าจะเป็นสายนี้ดีที่สุดเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะสมกับ cushion นี้ก็จะประมาณตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม เนาะไม่เกินนี้ ไม่เกิน power forward เนาะผมคิดว่างั้น เพราะว่าตัวของ cushion เองไม่ได้หนา ไม่ได้รองรับแรงกระแทกได้ดี ไม่ได้นุ่มอะไรขนาดนั้นเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแบบตันๆ นุ่มๆ มากกว่า แบบโฟมมันแค่ครึ่งเท้าเองไหมครับ เพราะว่ารอยกดมันอยู่แค่ตรงนี้เนาะโฟมมันก็จะประมาณ <laughs> ครึ่งของครึ่งอีกทีนึงอ่าแล้วมันก็บางมากๆเนาะถ้าผู้เล่นน้ำหนักเยอะหรือว่ามีน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อยกิโลเนี่ยอาจจะมีปัญหากับอาการบาดเจ็บได้เนาะซึ่งตัว cushion ของรองเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่ สี่เต็มห้าครับผม ในส่วนถัดไปของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking และก็ material ครับอ่ะเรามาดูข้างเท้าด้านนอกกันเลย หน้าเท้าครับ ข้างเท้าด้านใน แล้วก็ส้นเท้า โอเค ซึ่งสีเนี้ยมันจะเป็นสีที่เป็นสี mishmatch เนาะนี่เลยสี mishmatch เราก็จะเห็นความแตกต่างกันของรองเท้าสองคู่เนาะซึ่งผมชอบ Converse มากที่ชอบดีไซน์สีเป็นสี mishmatch เนาะเราสามารถใส่ได้สวยๆเลยอือฮึซึ่งสี mishmatch เนี่ยก็จะมีอยู่หลายคู่เลยสำหรับ Converse All Star bb Trilliant cx เนาะก็สามารถไปจับจองกันได้ แต่ดู Material กันก่อนเลย Material ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Synthetic Mesh ทั้งเท้าเนาะนุ่มสบาย แล้วก็มีโฟม ซี เอ็กซ์ เคลือบอยู่ แค่นี้เนาะมีแค่นี้เลยทำให้ความคงทนเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เนื่องจากมันเป็น mesh เนาะมันจะสามารถถูกทำลายได้เลยตลอดเวลา มันไม่ค่อยมีความคงทนเลยสำหรับตัวหน้าผ้าเนาะเพราะฉะนั้นเวลาจะใส่ก็ระวังระวังกันหน่อยเนาะสำหรับรองเท้าคู่นี้อ่ะซึ่งตัวดีไซน์ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีเลย เหมือนกับ Nike ยุค Old School เนาะตัวนี้แบบรองเท้า Hyperleaf Hyperdunk อืม Hyperfuse คล้ายๆนี้เลย ดีไซน์แบบใช่เลย ผมคิดว่าอ่ะโดย Looking at Material เนี่ยผมให้อยู่ที่ ห้าเต็มห้าครับผม ในส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ Lockdown แล้วก็ Sizing นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Lockdown ก่อนเลย รูร้อยเชือกเนี่ยก็จะเป็นรูร้อยเชือกแบบปกติเลย แค่มันเป็นผ้าคาดมาเฉยๆเนาะก็จะเป็นรูร้อยเชือกปกติ แถมรูพิเศษมาให้อีกสองรูเนาะซึ่งเราสามารถทำ running loop หรือว่า hyper loop ที่ผมเคยบอกได้อ่ะมันก็จะทำให้ตัวของรองเท้าเนี่ยแน่นขึ้นใส่ดีขึ้น ถึงแม้จะไม่ทำ running loop มันก็จะติดไปกับเท้าเลย เพราะว่าตัวของ Converse เนี่ยดีไซน์ ตัว เทคโนโลยีร้อยเชือกเนี่ยให้มันติดไปกับเท้าได้ดี แต่ค่อนข้างมีปัญหาเนาะถ้าเราดึงมันแน่นเกินไป ตัวด้ายที่เกาะมาเนี่ยมันจะมี damage เล็กน้อยเนาะเหมือนกับยืดเล็กน้อย เพราะฉะนั้นการจะใส่รองเท้าคู่นี้ก็ต้องแบบดูแลรักษาดีๆหน่อยเนาะเพราะว่าตัวของ อ่า material มันค่อนข้างเปราะบางเนาะอ่ะ และในส่วนของ heel counter เนาะถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ไม่ได้แย่ แล้วก็บุโฟมมาหนานุ่ม ป้องกันเอ็นร้อยหวายได้ดีเนาะแล้วก็ torsion เนี่ยจะเป็น ที พี ยู shank plate เนาะอยู่ใต้เท้าตรงกลางเลย อือฮึป้องกันอาการบิดตัวได้อย่าง ดี อ่าแล้วก็ ในตัวของ sizing เนาะ ตัวของ Converse เนี่ยก็จะ sizing อ่า โอเคหน่อยใส่ตรงไซส์ได้เลย ผมคิดว่าไม่ต้องลดครึ่งเบอร์หรือว่า ลด เพิ่มครึ่งเบอร์เนาะสำหรับคนเท้ากว้าง ผมคิดว่ารองเท้าคู่เนี่ยมัน ออกแบบมาให้หน้าเท้ามันกว้างอยู่แล้วเนาะนี่ อ่า แล้วก็ เป็น widely friend use เลย ผมคิดว่า มันสามารถที่จะ คนหน้าเท้ากว้างก็ใส่ตรงไซส์ได้ คนเท้าปกติก็ใส่ตรงไซส์ได้ เพราะว่าตัวเนี่ยมันสามารถยืดขยายได้ตลอดเวลาเนาะตัว material เนี่ย ผมคิดว่าโอเคเลยสำหรับ sizing เนาะสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลย ซึ่งผมใส่ สิบสอง ยู เอส สี่สิบหกจุดห้า อี ยู เนาะสำหรับตัว Converse ตัวนี้ อ่า ซึ่งตัว Converse เนี่ย คะแนน Lockdown and Sizing เนี่ยผมให้อยู่ที่ สี่เต็ม ห้า ครับผม ในส่วนสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือ traction เนี่ยมีความคงทน ค่อนข้างสูงเลยสำหรับผมที่ใส่มาอ่า ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ Converse แล้วก็ในส่วนของ cushion ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดี แต่ยังไม่ได้เหมาะกับ พวกของ Center เท่าไหร่ Power Forward อย่างนี้เท่าไหร่ เพราะว่าการรองรับการรองรับแรงกระแทกของ ซี เอ็กซ์ Foam เนี่ยอาจจะยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูใน เชวันเนาะว่า รองเท้าเนี่ยจะอัปเกรดไปไกลขนาดไหนเนาะใน ซี เอ็กซ์ Foam ที่เขาใส่มาใน Converse อ่ะ แล้วก็ ในตัวของ Looking at Material เนาะถือว่าดีไซน์รองเท้าออกมาได้ดีเลย ผมคิดว่าแบบเป็นดีไซน์ย้อนยุค Old School ถือว่า perfect เลยอ่ะแล้วก็ในตัวของ Lockdown and Sizing Lockdown เนี่ยไม่มีปัญหาเลยเนาะไม่หลุดส้น ไม่ยกส้น ไม่ ขยับซ้ายขวา ไม่ขยับไปข้างหน้าข้างหลังเนาะถือว่า ดีเลย แล้วก็ heel counter แล้วก็ shank plate ทำออกมาได้ดี แล้วก็ sizing เนี่ยใส่ตรงไซส์ได้เลยทั้งคนเท้าบานเท้าแคบ เท้าเรียวเนาะเพราะว่าตัว Material เนี่ยสามารถยืดได้ คนเท้าเรียวใส่ไปอาจจะพอดีเป๊ะเลย เพราะว่าตอนแรก Material มันยังไม่ยืดเนาะ เราจะต้องใส่ให้มันยืดก่อน ถึงจะใส่สบาย อ่ะ โดยราคาของรองเท้าคู่นี้เนาะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะสามารถสั่งซื้อได้ ตรงนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับผมครับ